จะยั่วน้ำลาย FC ให้ FC อยากกินด้วยเลยนี่เห็นไหม โอ้ยคิดถึงสวนแม่ดาจังเลย
หัวหน้า
อะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหัวหน้า หัวหน้า เดี๋ยว
อะไร มีอะไร มีอะไร
เดี๋ยว หัวหน้างานทีมนะวันนี้เป็นไงบ้างรับงานจากลุงช่างวันนี้เราจะพาเตยของไปอยู่ตรงหม่องเลย
จ๋า อ๋อ เตยก็อยู่ข้างๆ ข้างๆศาลา ทั้งหมดเลย ข้างศาลา
รอบศาลารอบศาลาเลยบอก
อ๋อก็ไม่รอบแล้วก็จุงไว้ทางเดินทางเดินเข้าศาลา
อ๋อก็คือ
เออเข้าใจอยู่แต่คือ
ลุงช่างให้เอาไป
เออ
ให้ปลูกรอบศาลา
ปลูกรอบศาลา
ค่ะ
โอ
แต่ว่าเว้นทางเดิน
้
ค่ะ
เออ
จ้ะโอเคเข้าใจแล้ว
แล้วอันนี้เราก็จะไปไว้รอบนอก
โอ้ งั้นเราต้องเอาเตยทองออกให้หมดก่อน
จ้า เราต้องเอาเตยทองออกให้หมดก่อนว่า
แล้วก็ตามด้วยต้
ทีละขั้นตอน
นอะไรนะ
เออ
เขาเรียกต้นอะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันต้นเนี้ย
อันนี้เหรอ
ลืมชื่ออีกแล้ว
เขาบอกว่าต้นชัยชนะเขาบอก
ไม่ใช่ชนะบอก
จ้า
โอ้ต้นชัยชนะ
เราต้องทยอยทีละขั้นตอน
วันนี้หัวหน้าห้ามหายนะ
อ๋อไม่หายค่ะจะแอบไปวานอนสัก
อย่าไปเลบานอนนะไม่เอานะ
<laughs> จะแอบไปวานอนสัก
โอ้โห
อะไรนะ สักกี่นาทีดี ไปวานอนเมื่อวานนี้ ตื่นขึ้นมาได้ยินแต่เสียงเฮ้ สำเร็จแล้วอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ก็น่าขำมากเลยนะ FC เมื่อวานนี้
เอ อ โอ้ยว่ะ
คือแม่ดาแกรับงานจากลุงช่างมา
เออวันนี้ก็
ทีนี้พวกเราก็เป็นลูกมือลูกแบบคอยช่วย
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะแต่ที่ไหนได้หัวหน้ากลับไปเลบานอนถ้างั้น นะพอตื่นมาปุ๊บเราขุดร่องหมดแล้วแล้วก็เฮ้อะไรตอนนี้
แวบไปเที่ยวอาหรับนิดเดียวตื่นมาอ้าวตื่นมาอีกทีอ้าวเสร็จซะแล้ว
นะ เสร็จไปแล้วแต่การปลูกนี่ไวมาก
อุตส่าห์นั่งเครื่องมาอย่างรวดเร็ว
แต่มันจะช้าอยู่ตอน
ตอนขุดร่อง
ที่เรา เตรียมหลุมใช่เราเตรียม
เนาะมันจะช้า
มันง่ายมากเลยเนาะ
เนี่ยปลูก
ถ้าเรา
มันจะเร็ว
แป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะปลูกเสร็จแล้ว
นั่นแหละ อันนี้ก็เลยรดน้ำไว้ก่อนมันจะได้อุ้มดินไปด้วย
อันนี้เราก็เดี๋ยวไปเตรียมร่องรอบศาลา
ก็คือเนาะเนี่ยป้าดารับงานจากลุงช่างมาแล้วก็คือรอบ
จ้าเราไปเตรียมร่องเลย
ศาลาเนี่ยนะคะ
วันนี้นะลุง
มันจะมีที่ว่างปลูกแล้วก็สวยนะ
แอน วันนี้ลุงสร้างบอกว่าวันนี้เสร็จไหม
ฮะ
วันนี้เสร็จไหม
อ๋อ วันนี้เหรอคะ
โอ้
จ้า
ก็เดี๋ยวถ้าเราทำตั้งแต่เช้าก็
ว่าไง ต้องถามทีมงานนะว่าวันนี้สำเร็จไหม
โอ้
ต้องถามทีมงานก่อน
ถ้าเราช่วยกันทำก็สำเร็จ
เพราะว่าตอนเย็นเราจะมีงานรำใหญ่
เนาะ
โอ
ค่ะนั่นแหละ
้
อุ้ย เราต้องรีบแล้วเราต้องรีบ
เท่าไหร่นะ 50นางรำแต่ที่จริงมันต้องเป็น99
ไม่
แต่ว่า
อ๋อ
FC ก็อยากให้
เออ
YouTube ได้รำตอน 4-5 วันนั้น
ได้รำทุกวัน
ได้รำทุกวัน
ได้มีรายได้กัน
นะก็คือเราวันนี้เราจะรำ55นางรำก่อน
อืม
ค่ะ
เราจะได้มีกำลังใจเนาะ
จ้ะเพิ่นก็อยากให้คนที่อยู่ช่วยงานองค์ปู่ได้มีรายได้
แบบนี้
อย่างแม่ดาก็มีนาเดียจะต้องให้เงินไปทุกวัน
ใช่ต้อง
ใช่
อย่างไอ้แดนอย่าง
ไปโรงเรียนทุกวัน
แม่พี ต้องให้เอ็ดมินไม่ต้องใช้เงิน
ใช้เงิน
ก็น้องพลอยใช้เงินเนาะจ้ะ
นั่นแหละทุกคน
แล้วก็ทุ เออ อ่ะเยอะเลย
ก็ต้องมีหน้าที่มีภาระ
อย่างเสือก็ต้องส่งไปให้ลูกที่อเมริกาโอ้ที่ต่างประเทศ
จ้ะมีภาระหน้าที่ทุกคน
อืม
ก็ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้
นี่
เนี่ย
มากๆนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากเลยนะคะที่
เขาชื่อพี่ดา
โอ้พี่ดา
ที่มองเห็นความสำคัญของพวก
ใหญ่มากๆนะคะเนาะ
จ้าขอบคุณพี่ดามากนะคะที่เป็นรำมีชาวบ้านรำด้วย
เราเนาะ นะคะเราก็
จ้ะ
ที่เราอยู่กับลุงช่างป้าสวนผักนี้ก็รักลุงช่างป้าสวนผักแล้วก็ศรัทธาในองค์ปู่
ป้าดา ถ้า วันนี้ถ้าหัวหน้าทีมไม่ไปเลบานอนน่าจะเสร็จ
วันนี้ไม่ไปค่ะเพราะว่า
เพราะว่าเราถ้าลุงช่างบอกว่าวันนี้เสร็จไหมแสดงว่านั่นคือ กดดันหัวหน้าทีมแล้ว
อยากให้เสร็จเพราะว่าจะได้รื้อออกจะได้รื้อออกก่อนวันที่
เพราะฉะนั้นห้ามไปเลบานอนเด็ดขาด
ก่อนที่วันจะเอาพระมานะคะมันจะได้โล่งเนาะ
โอ้ยทันอยู่หรอก
มันจะได้โล่ง
ทันอยู่หรอกเพราะว่า
แล้วก็
ต้นเดือนนู่น
นี่นะ FC มันก็ยังเหลืออยู่นะ
เพราะว่างานวัน
เมื่อวาน
ต้องเอาออกให้หมด
นี้เรา
ก็เสร็จไปข้าง
เลยค่ะ
งานใหญ่นะ
การย้าย
เอาเตยด่างออกแล้วก็ต้องเอาย้ายต้นนี้ออกด้วยงานใหญ่นะวันนี้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
เรา
โอ้แต่วันนี้เราก็เอาเตยออกอย่างเดียวก่อน
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
เหรอ
เออ
แล้วก็ไปเตรียมหลุมก่อนเนาะ
ใช่เราก็ต้องเอาเตยหอมออกก่อนแล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยย้ายอันนี้เราจะทำทีเดียวไม่ได้
เออ แต่ก็ต้องรดน้ำไว้ก่อนนะเพราะว่ารากมันขึ้นมามันแห้งนี่เห็นไหม
จ้า ไม่เราเอาเตยทองออกให้หมดก่อน
ใช่
จ้าเอา
แล้ว
จ้าแล้ว
เตยทองเอา
เราก็
เราตามค่อยตามอันนี้
ให้หมดก่อน
ไปทีละ step
ทีละ
เพราะว่ามันสะเทือนรากของมันแล้วนี่เราต้องรดน้ำนะคะ
ขั้นตอน
เราไม่ต้องไป step
FC มันสะเทือนรากของมันแล้ว
เราไม่หักโหมวันเดียวเสร็จก็ได้เพราะว่าเหลืออีกหลายวันอยู่
อืม
เราจะได้มีคอนเทนต์ทำ
วันนี้เราทำเตยทองพรุ่งนี้เราก็ทำตัวนี้
เนาะ
จ้า
ก็เสร็จแล้ว ก็ได้
จ้า
บอกลุงแล้วว่าไม่ต้องห่วง
จ้านั่นแหละก็อยู่ที่ทีมงานนั่นแหละ